หลบนี่ก่อน นี่หมึกย่างครับ หมึกย่างน้ำจิ้มซีฟู้ด
ไข่ปลาบ่ ไข่ปลาบ่
มีทุกตัวแหละ ไข่เนาะ
40 30 25 แล้วก็ 20 บาท นี่
อะไรแอม ทำไมทำงั้นน่ะ ตาย
อันนั้นมันมีไข่จ้า
โอ้ ก็มีนักร้องด้วยว่ะ มีวงดนตรี
พิกัดตลาดนัดคลองถม ลำพะเมนชัยนะครับผม
แต่ว่าเขาเจ้าถือไง แบบมันใช้หน้าเดิน น้องเขากินเหล้าไง
ของผมอันไหนครับ สองไม้ได้บ่ ของผมเอาเป็นโตเลยเด้อ
ครับผม เดี๋ยว
แยก แยกครับ
ตัวไม่ไข่นี่เอาแห้งไหมครับ ของน้องสองตัว เอาแห้งปะ เอาแห้งแล้วพอดี
พอดีครับ